สวัสดีจ้ามื้อนี้เจ้ยสิพาเฮ็ดหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีส อบชีสสามเกลอสามเกลอคือว่ามี นี่ค่ะ รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำอันนี้เราจะเอาไปตำรวมกันนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้ก็เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์โตเมียโตผู้ ลวกกึ่งสุกกึ่งดิบ อันนี้ก็แกะออกมาแล้ว เวลาเขาตักกินมันจึงสะดวกในการตักกินนะคะ แล้วก็ซิมีเนย เนยใส่เนยอันนี้แล้วพอมีติดบ้านไว้เป็นเนยที่แบบว่าทาขนมปังอะค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตว่าขออนุญาตละสีผ้าตำ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ตำรวมกัน เดี๋ยวจะขอตัวตำสามอย่างนี้ให้เข้ากันดีนะคะ สามเกลอที่เราตำรวมกันแล้วนะคะ อันนี้เนยเด้อเค็มแล้ววันนี้ก็เลยไม่ใส่เกลือนะคะ ใส่ลงไปผักชี ผักชี โอ้ยแฟนเลิกงาน เดี๋ยวจะคนสามอย่างนี้ให้เข้ากันดีนะคะ แล้วจะเอามาทาบนหอยนะ
I know Elvis
พอเราคนเข้ากันเสร็จนะคะ ก็เอามาทาบนตัวหอยนะ นี่แหละ ทา น้อยมากตามชอบนะคะ <laughs> เอาซ่อนตัก มันอยากเอามือต่วยเลย <laughs> ต่วยต่วยต่วยแปลว่าปาดปาดนะ <laughs> อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือฝรั่งเขาจะใช้พาสลีย์นะคะ แต่ว่าไม่อยากไปซื้อในตู้เย็นมีผักชีอยู่แล้ว ก็เลยใส่ผักชีหอมแทนเนาะมอสซาเรลล่าชีส อันเป็นซีดที่เขาใส่เวลาเฮ็ดพิซซ่ามันจะยืดยืดนะคะ นะ ใส่แต่มอสซาเรลล่าชีสมื้อนี้สิกินกับอัน ซีซ่าสลัด มันซีในซีซ่าสลัดเขาใส่พาร์เมซานชีสอยู่แล้ว ก็เลยบ่ใส่นี่ดอกใส่แค่มอสซาเรลล่าก็พอหรือใครอยากจะใส่ทั้งคู่ก็ใส่ทั้งคู่ก็ได้ค่ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ แล้วก็เอาเข้าไปย่างไปอบ วอร์มเตาประมาณ 15 นาที ไฟ 180 องศาฟังก์ชันย่างนะคะ เดี๋ยวสิห้อยๆชีสกันเด้อ หน้าตาก่อนอบนะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสสามเกลอย่างในเตาอบตั้งเวลาไป 7 นาที เมื่อกี้เพิ่งดังประมาณว่าย่างไป 6 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นเตาอบแต่ละบ้าน ไฟไม่เท่ากันนะคะ ก็ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ น่ากินเนาะ กิ๊บเก๋อ่ะสามเกลอด้วยนี่ ฝรั่งใส่พาสลีย์เขาใส่ผักชีหอม ผักชีนะคะ กินเบาๆ โอ้ยหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสสามเกลอสามเกลอคือรากผักชีกระเทียมพริกไทยอ๋อ ดีต่อใจอ่ะ <laughs> วิธีทำมีให้จะอู้น้ำย่อย น้ำออกหอย <laughs> มึนเนาะ อุ้ยโอ้ ย่านบ่คักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสิหยืดยืดเอา พาเมซันซีดเอา <laughs> โอ้แซ่บ หอยตัวซีดๆนะหอยตัวผู้ หอยตัวมีสีสันเจิดจ้านั่นหอยตัวแม่ รู้จักพี่น้องในเพจนี่แหละค่ะที่มาบอกกันนะ อุ้ยได้ยินเสียงผู้ชายอาบน้ำแล้ว ฮีเลิกงานแล้ว อุ้ย บ่จอยบ่จอยพี่น้องบอกเลยว่าเมนูนี่บ่จอยเมนูนี่บ่จอย อี <laughs> ทั้งน้ำสลัดทั้งซีด ไข่ต้ม เมซี่อ้วนๆจังเลยค่ะลูก